มาค่ะวันนี้นะคะไอจะพาไปดูรถ ECO CAR ใครที่กำลังหาอยู่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้นะคะเป็น ECO CAR ที่กำลังมาแรงที่สุดเลยในตอนนี้นะคะ คนหาใช้งานเยอะมากๆเลย จะเป็นคันไหนไปไม่ได้เดี๋ยวจะพามาดูเลยคันนี้
นี่มาอีกนิดนึงจะถึงแล้วค่ะใจเย็นๆนะ นี่เลยค่ะ
นี้นะคะ Nissan Almera ตัวเทอร์โบของเรานะคะ สีเจ็บๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ ปี สองพันยี่สิบ มาในราคาสุดพิเศษ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก่อนอื่นเราดู body ตัวรถก่อนเลยดีกว่าค่ะ นี่สีแดงคือบอกเลยว่าสีแดงเดิมๆนะคะ คันนี้ได้มาเป็นตัว EL นะ หาอยู่นะบอกเลยห้ามพลาดจังหน้าตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ ด้านหน้าของเขามันจะเน้นเป็นในส่วนของสีดำนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black นะคะ แล้วก็จะมีตัวรังผึ้งตรงนี้นะคะ แล้วก็โลโก้นิสสันเขาจะเปลี่ยนไปนะ ก็ชุดแต่งด้านล่างของเขา คันนี้ก็แต่งมาค่อนข้างจัดเต็มเลยนะ นี่เลยเราดูในส่วนของไฟกันบ้างดีกว่านะคะโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ นี่ไฟตัวใหม่แล้วตัวนี้เป็นปี ยี่สิบ แต่ก็เป็นตัว change สุดแล้วนะคะ ลูกค้าหาอยู่นะคันนี้ก็คือเรียกได้ว่าออกตัวใหม่ก็คือแนะนำเป็นตัวนี้เลยดีกว่านะคะ ตัว ECO Car เครื่องพันเดียวเนาะเครื่องประหยัดประหยัดนะคะ แต่ว่าได้มาเป็นเทอร์โบนะคะ แรงๆเหมือนกันนะ ส่วนด้านในไฟของเขานะโฉบเฉี่ยวแบบนี้แล้วก็จะมีดำด้านในมานะคะ เพื่อให้มันดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุมากยิ่งขึ้น ในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็แม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ เป็นแม็กนิสสันของเขานะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบห้า ยางปีใหม่พร้อมใช้งาน คือคันนี้บอกเลยว่า หาอยู่คือสภาพเรียกว่าสภาพป้ายแดงแต่ราคามือสองละกันอ่ะไฟเลี้ยวนะคะที่ แก้มข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกันกับสีตัวรถ ขอบยางไม่ต้องพูดถึงแน่นปึกนะคะ ไม่มีแห้งไม่มีกรอบมาพร้อมกับกันสาดที่เขาให้มานะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะ ตัวจับนะคะ ก็จะมี keyless มาให้ ถัดลงไปอีกนิดนึงชุดแต่งของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ที่เขาติดมาให้นะ สีแดงสีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีคาดสีดำมาด้วยนะคะ แล้วดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะการดีไซน์ของเขานี่ไอชอบไฟของเขามากเลยนะ Almera ตัวใหม่นะคะ ก็จะมีนี่เขาจะใส่เป็นสีดำตรงนี้มานะคะ เพื่อให้มันดูสปอร์ตแล้วก็เวลาเปิดไฟเนี่ยตอนกลางคืนขับแล้วสวยเลยคันนี้นะคะโลโก้อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวเทอร์โบนะคะแล้วก็จะมีชุดแต่งของเขานะคะ มีสองท่อแบบนี้เลย นี่เข้ามาด้านในโอ้โหบอกเลยลูกค้าขากินใหม่นี่คือยังอยู่อยู่เลย ภายในถือว่าเรียบร้อยรถปี ยี่สิบ เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย เรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ให้พื้นที่มาค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าตัว body รถเขาค่อนข้างยาวเลยนะ ไปด้านหน้านะคะ จอวิทยุนะคะ อันนี้ก็เดิมๆของศูนย์นะ ก็จะมีฟังก์ชัน standard อยู่แล้วนะคะ ก็จะมี radio media นะคะ แล้วก็มือถือนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของโหมดแอร์ นะคะ โหมดแอร์ อ่าเลื่อนลงมาอีกนิดนึง ช่องใส่ของตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี power outlet นะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี มีให้ครบเลย ช่องใส่แก้วน้ำสองแก้วตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี ที่พักแขนแบบนี้นะ เล็กๆหน่อย ตรงนี้นะคะ จะเป็นหนังส่วนด้านหน้าไอบ้างดีกว่านะคะ ก็พวงมาลัย multifunction นะ พวงมาลัยสามก้านแบบนี้เลยนะคะ คือเรียบร้อยมาก แล้วก็จะเป็นทรงสปอร์ตด้วยนะ เพราะว่ามันจะเป็นหัวตัดแบบนี้นะคะ ตรงพวงมาลัยที่สำคัญเรามีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้านานสูงสุดถึงหนึ่งปีเลย โอ้โห คือคุ้มค่านะคะ เบาะเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ได้มาเป็นเบาะผ้าสีดำสลับขาวแบบนี้นะคะ เบาะเขาจะเป็นแบบเหมือนเขาเรียก bucket seat เนาะ เป็นแบบห่อหุ้มสรีระของเรานะคะ นั่งทางไกลอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ปวดเมื่อย อุ้ยคือ body ตัวรถเขาแบบยาวมากเลยนะ คือแบบ หัวไม่ติดขาไม่ชนนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ อันนี้ก็ หาอยู่นะ ก็รถเก๋งเป็นรถเก๋งอีกหนึ่งคันแล้วกันเนาะที่อยากจะแนะนำขนของได้เยอะแน่นอนไอบอกเลยด้านหลังก็กว้างนะคะ และที่สำคัญเบาะด้านในของเขา body ตัวรถเขามันยาวด้วย เบาะเรียบร้อยนี่ส่วนนี่ตรงกลางของเขานะคะ ก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี มาให้นะคะ ใครสนใจไอฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ Nissan Almera นะคะ เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบปี สองพันยี่สิบ ตัว EL มาในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงไอ้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย